สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดไทนะครับ โซนผักผลไม้นะครับผม อันนี้อยู่ร้านฟักทองนะครับ สวัสดี <laughs> แม่ค้าก็ถามนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ร้านฟักทองนะครับ โอ้ลูกใหญ่มากๆเลยนะครับ ฟัก สำหรับใครที่กำลังตามหาฟักอยู่นะครับ ฟักทองหรือบักอึนะครับผมนะฮะเข้ามาดูได้เลยครับ นี่โซนผักสี่ภาคนะ สวัสดีครับ สวัสดีจ้ะ อืม โซนนี้ก็จะมีฟักทองนะครับนะครับ ฟักทอง ขายยังไงไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยว อ่าฟักทองเนื้อหนึ่ง ฟักทองเนื้อหนึ่งนะครับ หลายร้านนะครับ มีหลายร้านหลายเจ้านะครับผม พี่ฟักทองเขาขายยังไงอ่ะ
ยังไงครับ
เขาขายยังไงฟักทองอ่ะ
อืม
อ๋อถามเจ๊เหรอ เจ๊ขายยังไงครับฟักทองนี้ อ๋อเป็นโลใช่ไหมครับ โลละสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดขอบคุณครับผม อ๋อขายเป็นโลเหมือนกันนะครับ ผมเพิ่งเคยเคยรู้นะครับ ฟักทอง ขายเป็นกิโลเช่นเดียวกัน มีหลายเจ้านะครับ เข้ามาดูได้เลยนะครับ ที่ตลาดไทนะครับ พี่น้องครับ อ่าหอมหอม มีทุกอย่างเลยเหมือนกันนะครับ เป็นศูนย์ค้าส่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้เลยนะครับ อ่าค้าส่งผักนะครับ มีทุกอย่างทุกชนิดเลยนะครับ เดินไว <laughs> เดี๋ยวโดนก็เดินไวนะครับนี่ฮะ มีทั้งพี่น้องนะครับ ต่างชาตินะครับ ที่เข้ามาทำงานที่นี่นะครับ เป็นลูกจ้างก็ทำงานกันนะครับ ส่วนเรื่องราคาเนี่ยนะครับ ก็ ก็เดี๋ยวค่อยๆดูดูไปนะครับ ดูทันไหมครับ Yutthapong เดินเร็วไปหรือเปล่าครับ อันนี้เป็นโซน โซนต้นหอมโซน มะเขือเทศอะไรพวกนี้นะครับหอมหัวใหญ่อย่างเมื่อกี้ผมก็ถ่ายมา เป็นฟักทองนะครับ ก็มี เข้ามาซื้อสินค้ากันนะครับค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็ ช่วงนี้ ก็เป็นวันหยุดนะครับวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ อ่ะฝั่งตรงข้ามไปถัดไปตรงนู้นนะครับก็จะเป็น ผักผัก ผักสดนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาเข้าไปดูนะ อ่ะ พาเข้าไปดูผักสดนะครับ โน่นนะ เยอะนะครับค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ นำเสนอนะครับสำหรับใครที่อยู่ละแวกนี้นะครับ หรือ <coughs> ใครที่ทำ อา อาหารนะครับหรือว่าจะเป็น ต้องการที่จะหา ผักสินค้าราคาส่งนะครับก็ แวะมาดูได้เลยนะครับที่ตลาดนะครับตลาดไทยของเรานะครับ
เราไปปั่นห้าเดือนตัวปั้นลงไป ห้าหกเดือน
พริกสวยๆนะครับผมเนี่ยกิโลละห้าสิบกิโลละหกสิบ นะครับทุกทุกทุกสิ่งก็จะมีป้ายนะครับมีป้ายเห็นไหม เขียวๆนะเขียวๆนั่นสี่สิบบาท มีหลายร้านนะครับหลายร้าน ถ่ายถ่ายให้ดูนะครับบรรยากาศ การ ซื้อขายนะครับแล้วก็ราคาผัก ที่นี่เขาดีอย่างนะครับก็คือ ให้เรา รู้ราคาโดยที่ไม่ต้องถามด้วยการทำป้ายนะครับ ป้ายติดไว้นะครับให้เรารู้เลยนะครับว่านี้ราคาเท่าไหร่นะครับไม่ต้องถามเลยนะครับ นี่เรื่องของพริกนะครับ ไปต่อนะครับมันก็จะเป็นโซนๆนะครับเป็นโซน โซนพริกโซนผักอะไรพวกนี้นะครับก็จะต่าง แยกแยกเป็นล็อกๆไปเลยนะครับ เห็นไหมครับขึ้นป้ายอย่างชัดเจนนะครับที่นี่ตลาดไทยนะครับ ตรงนี้ก็ทำงานกันขมักเขม้นเลยนะครับ ขยันขันแข็งกันเลยนะครับทีมงานพ่อค้าแม่ค้านะครับ นี่ก็จะเป็นกระหล่ำนะครับผมนะฮะ ถุงละหกสิบนะครับนี่ก็ทำไว้เรียบร้อยนะครับ ใครที่ต้องการนะครับต้องการผัก ต้องการ สินค้านะครับที่ยุทธพงศ์นำเสนอเข้ามาได้เลยนะครับที่นี่ตลาดไทนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้กับยุทธพงศ์ด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือตะไคร้นะครับ <laughs> กดติดตามไว้นะครับว่ายุทธพงศ์จะพาทุกท่านไป ที่ไหนนะครับอย่างไรนะครับ อ่าถูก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 เลยนะครับ โอ้โห สวยๆถูกๆ นะครับบรรยากาศการซื้อขายผักนะครับนี่ที่ตลาดไทนะ เนี่ยครับ
ก็ทำรู้อย่างเงี้ยแหละก็แบบว่าทำเฉย
นี่กำละสิบบาทนะ
ๆใช่ค่ะ
ทำไมถูกจังเลย
ใช่จ้ะ
ถูกมากเลยนะครับ ถูกหรือแพง
ถูกจ้ะ
ถูกนะ
อะไรคนหรือเปล่า
<laughs> จ้ะ <laughs> ขอบคุณนะครับนะครับเนี่ยบรรยากาศนะครับที่ตลาดสดนะครับ มีหลายอย่างให้ท่านเลือกนะครับเนี่ยต้องบอกว่าโซนนี้เนี่ย คึกคักนะครับ ครับผม อ่านี่ก็จะเป็น มะกอกนะครับมะกล้อนะครับผม นี่ก็จะเป็นเห็ดนะครับ เป็นเห็ดนะ ครับพี่ขอบคุณครับ <laughs> เอ่อ ผักสดๆนะครับมีให้ท่านเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เข้ามาดูมาดูนะครับ Yutthapong นำเสนอให้ท่านแล้วนะครับ ดูบรรยากาศไปนะครับดูบรรยากาศการซื้อขายนู่นหูนี่สตอนะฮะ อ่ะ นะครับก็บรรยากาศนะครับใครที่อยู่ละแวกนี้หรือที่กำลังมองหานะครับที่อยากจะเข้ามาซื้อผักซื้อเอ่อสินค้านะครับราคาส่ง ก็ลองเข้ามาดูนะครับเข้ามาดูนะครับที่ตลาดไทนะครับ ที่นี่ก็มีบริการนะครับลากจูงนะครับเข็นผักไปที่รถของท่านนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชม Yutthapong Chanal นะครับผมอ่าก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันด้วยดีเสมอมานะครับสำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับสวัสดีครับผม